อำเภอเสนา อยุธยากรุงเก่า
สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย ไหว้พระแห่พระเทียนพรรษา กินกุ้งกินปลาที่บ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 19 ถึง 23 กรกฎาคม 2556 นี้ 19 กรกฎาคม พบกับรำวงย้อนยุค ประกวดสาวรำวงย้อนยุค ประกวดสาวงามบ้านแพน แม่ค้าตากลม 20 กรกฎาคม ตักบาตรริมเขื่อนพระสงฆ์ 150 รูป แข่งขันพายเรือพื้นบ้าน 21 กรกฎาคม พบกับขบวนเรือแห่เทียนพรรษา 14 ขบวนกว่า 300 ลำ เรือทุกขบวนเริ่มล่องตามแม่น้ำน้อย มายังหน้าอำเภอเสนา ทุกวันพบกับบรรยากาศตลาดน้ำ เรือขายอาหาร กิจกรรมกินกุ้งกินปลา สินค้า OTOP การแสดงพื้นบ้าน ล่องเรือไหว้พระหลายเส้นทาง และตลาดนัดคนเดินริมเขื่อน ณ ลานริมน้ำหน้าที่ว่าการอำเภอเสนา
เรือด่วนวิ่งไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุมที่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพ